บ้านคนรวยนิยมปลูก ต้นกวักมรกตเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านไม่ขาดสาย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การใช้ชีวิตในแต่ละวัน เชื่อว่าทุกๆท่านจะต้องมีเป้าหมายและแรงบันดาลใจในการต่อสู้ แต่ทว่าการต่อสู้ในแต่ละวันนั้น ทั้งงานที่หนักและเหนื่อย รวมถึงปัญหาที่รุมเร้าต่างๆ บางทีก็ทำให้คนเราแอบนึกคิดในใจว่า ตัวเองทำไมถึงต้องเกิดมาลำบากขนาดนี้ แต่ก็อย่างที่รู้กันดีนั่นแหละค่ะ ว่าชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป แต่ทว่าจะดีกว่าไหม ถ้าหากการต่อสู้กับปัญหาต่างๆในแต่ละวัน เราจะมีที่พึ่งทางใจด้วย เพื่อช่วยให้ชีวิตมีแรงในการต่อสู้ อย่างเช่นการปลูกต้นไม้มงคลที่มีความหมายดี ทั้งช่วยในเรื่องของโชคลาภ เงินทอง วาสนา อีกทั้งยังช่วยให้เรามองดูแล้วสดชื่นและสบายใจด้วย วันนี้สุดติ่งได้นำต้นไม้มงคล ที่ต้องขอบอกเลยว่าต้นไม้ชนิดนี้ เป็นต้นไม้มงคลที่ดูแลง่าย สามารถปลูกได้ในทุกที่ ถึงแม้จะในที่ที่มีแสงน้อยก็ตาม นั่นก็คือต้นกวักมรกต ซึ่งต้นกวักมรกตนี้เป็นต้นไม้ที่มีความเชื่อกันว่า ถ้าหากปลูกไว้ตามบ้านเรือน จะทำให้ครอบครัวนั้นมีความโชคดีทางด้านการเงิน เป็นต้นไม้ที่ช่วยกวักเงินกวักทองเข้ามาในบ้านอย่างไม่ขาดสาย ช่วยเรียกทรัพย์ เสริมสร้างความมั่งคั่งให้กับครอบครัว ช่วยให้มีโชคลาภ สำหรับท่านใดที่กำลังต้องการปลูกต้นกวักมรกต สามารถปลูกได้ง่ายๆเลยค่ะ ต้นกวักมรกตเป็นพืชหัวตั้ง จะขยายพันธุ์ด้วยการแยกส่วนของหัว และสามารถใช้ในส่วนของใบในการปลูกได้ แต่การนำใบไปปักลงดิน เพื่อทำการปลูกนั้นจะต้องอาศัยเวลานานพอสมควร ดังนั้นจึงแนะนำว่าการขยายพันธุ์ต้นกวักมรกตให้ตัดใบออกจากก้านให้เหลือเพียงเล็กน้อย จากนั้นก็ให้นำไปแช่ในน้ำไว้ เพื่อให้รากงอกออกมาเสียก่อน ถึงค่อยนำไปปลูกได้ ซึ่งการปลูกเช่นนี้จะทำให้ปลูกได้ง่าย และโตได้เร็วกว่าการใช้ในส่วนของใบปลูก ต้นกวักมรกตเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย ดูแลง่าย จึงสามารถปลูกได้ในทุกสถานที่ รวมถึงในอาคารบ้านเรือนด้วย เป็นต้นไม้ที่ไม่ต้องการน้ำมากเท่าไหร่ ในส่วนของแมลงนั้นก็ไม่มีมากวนใจแน่นอน ดังนั้นต้นกวักมรกตจึงเป็นต้นไม้มงคลที่สามารถนำไปปลูกไว้ในบ้านเรือน หรือในห้องนอนได้อย่างสบายใจเลยล่ะค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นต้นไม้มงคลที่คอยช่วยเรียกทรัพย์ เรียกเงิน เรียกทองเข้าบ้านแบบไม่ขาดสายแล้ว ยังเป็นต้นไม้ที่ช่วยกรองอากาศ และช่วยดูดสารพิษได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ และที่สำคัญยังเป็นต้นไม้ที่มีความสวยงาม มองดูแล้วสบายใจ ใบจะมีความสวยเป็นเงา สีเขียวสดชื่น และยิ่งถ้าหากดอกของมันแทงช่อออกมา ก็ยิ่งดูสวยงาม เพราะดอกของต้นกวักมรกตจะมีลักษณะคล้ายกับดอกเดลีนั่นเองค่ะ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ